พูดคุยกับผู้มาเยือนก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กุหลาบดำสจเปียกอุทัย
ครับผม ครับ
ยังไงบ้างน้องมาใต้ รอบนี้
ก็ มาใต้ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ที่ห้ามั้งครับ
ครั้งที่ห้าเออก็ถือว่าบ่อยเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
สถิติยังไงบ้างครับ
ก็มาก็ยังไม่แพ้ใครครับ
โอ้โห
อ๋อ เออศิวกรเขาไม่แพ้ใครนะพอมารอบนี้นี่เขาบอกว่าครั้งที่ห้าแล้ว สตูลเคยมาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อืม
วันนี้ถือว่ามาเหยียบหน้าบ้านศิวกรเลยฮะ
ใช่ครับ
<laughs>
เป็นไงบ้างครับกดดันอะไรไหม
ก็ไม่ครับสบายๆครับ
ไม่ไม่ได้กดดันอะไรบรรยากาศแวดล้อมอะไรเนี่ยตอนนี้เราคิดหนักไหม
ใช่ ก็เหมือนเหมือนเหมือนบ้านเราครับ
อ่
อืม
สิ่งแวดล้อมก็เหมือนบ้านเราครับ
า ครับผม ยังไงบ้างน้องสามไฟต์หลังสุด
สามไฟต์หลังผม ชนะชนะหนึ่งแพ้สองครับ
อืมถือว่ามาแพ้สองไฟต์ล่าสุด
ใช่ครับแพ้สองไฟต์ติดครับ
อืม ไฟต์นี้จะกลับมาแจ้งเกิดได้ไหม
ก็ว่าไฟต์นี้ต้องเอาให้ได้ครับ
ครับผมไฟ
ต้องกลับมาให้ได้
ไฟต์นี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
คุมมาเท่าไหร่ก่อนชก
ก็สี่ห้าโลครับ
เสียเรามาเหยียบตาชั่งเนี่ยกะจะเหยียบ อายุเท่าไหร่แล้วน้องปีนี้
ปีนี้ยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ครับ
ก็ถือว่ายัง ไม่ถึงกับอายุเยอะมากเท่าไหร่ยังไปได้อยู่
ครับ
อยู่ที่ค่ายมีใครมีผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้าง
ก็มีพวกกุหลาบขาวก้องไกลครับ
อืมเราขาร่างกาย
แล้วก็เด็กๆตัวใหญ่ในค่ายหลายตัวครับ
เด็กๆในค่าย วันนี้ฝากแฟนคลับหน่อยน้องความมั่นใจ
ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับค่ายมวยสจเปียนะครับแล้วก็ เอฟ ซี กุหลาบดำนะครับ
ครับ
คืนนี้นะครับฝากมาเชียร์กันเยอะๆครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับผม
ขอถามอีกนิดนึงครับไฟต์ที่แล้วศิวกรชนะน็อกด้วยหมัดเราเป็นไงบ้างครับเห็นหมัดเขาแล้วครับ
ก็ ก็ใช้ได้ครับ
คิดว่าหมัดหมัดซ้ายเรากับกับหมัดของศิวกรเนี่ยใครโดนโดนคิดว่าของโดนของเราหล่นไหม
ก็ต้องดูบนเวทีครับว่าใครจะโดนใครก่อนครับ
แต่ก็ยังมั่นใจในพลังกำปั้นของเราอยู่
ใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปที่ศิวกรบ้างครับผม
ครับ
อ่ะ ยังไงบ้างน้องชายเขามาต้ายังไม่แพ้ใครเลย
เดี๋ยววันนี้จะให้ครับ
อ่าวันนี้จะจัดให้ครับอยู่
<laughs> วันนี้วันนี้ถือว่าเปิดบ้านต้อนรับเลยนะ
ครับผม
คิดว่าการที่ชกในบ้านตัวเองนี่บรรยากาศแวดล้อมเป็นสิ่งได้เปรียบไหมวันนี้
มองว่าได้เปรียบ กอง
อืม
อืม
เชียร์อะไรเยอะ
กองเชียร์มาเยอะเลย อันนี้คือแบบ จัดหนักจัดเต็มเลยกองเชียร์
มาเยอะ
อืม สถิติแปดไฟต์หลังสุดยังแพ้ไม่เป็น
ยังไม่เคยไม่เป็นครับเสมอไฟ
เสมอไฟต์หนึ่งก็ชนะเจ็ด
ครับ
แล้วก็ไฟต์ล่าสุดในโชว์สวยเลยเหมือนว่าขู่กุหลาบดำไปในตัว เราไปชนะน็อกเลยวันนั้น
ครับผม
อืมแล้วก็วันนี้ลงมาใต้แฟนคลับนี่ต้องเยอะอยู่แล้วแหละ
ครับ
ที่นี่ต่อยไว้กี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ต่อยต่อยไว้สุดท้ายที่นี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เจ็ดแปดปีครับ สามสามสามสี่โล
ต่อยสามโล
สามสิบสาม สามสิบสี่โล
อืม
วันเจ็ดแปดปีที่แล้วได้ไหม
ครับได้ผมขึ้นแป๊บเดียวน้ำหนักผมขึ้นแป๊บเดียว
อืม
อืม
อืมก็ถือว่ามาถึงวันนี้แล้วก็เห็นเนื้อตัวกุหลาบดำแล้วยังไงบ้าง
เขาก็มาร่างกายดี
อืมได้ข่าวว่าต้นๆเนี่ยเราก็กังวลหมัดเขาแหละ
ครับ
แต่ว่า
ก็ประมาณไม่ได้ครับ
อ่านี่กุหลาบดำอยู่ใกล้ๆแล้วชวนเขาชวนแรก บอกเขาหน่อยดิว่าเราจะไปชวนแรกเขาอ่ะ
ก็ต่อยให้สนุกครับผม
ครับ
อ่า
ก็ต่อยให้ถูกใจแฟนมวยครับผม
รู้ว่าต้นๆเราก็ระวังหมัดเขาเลย
ครับ
แล้วหมัดเราอ่ะครั้งเดียวก็ชนะน็อกด้วยหมัดนะ
ครับใช่ครับ
วันแล้ววันเนี้ยมันมีรางวัลทำแตกเข็มละห้าร้อยเลยนะ
อ่ามีโอกาสไหมคู่นี้
มีโอกาสไหม
มีโอกาสครับ
อ่ากุหลาบดำก็ต้องหวังอยู่แล้วแหละมาถึงนี่นะเอออ่ะคิวสุดท้ายชวนแฟนคลับมาช่วยเชียร์หรือว่ารอดูเรื่องทางบ้าน
สวัสดีครับผมเสี่ยวกวาเจนใจก็วันนี้อย่าลืมมาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับก็วันนี้ก็ มาช่วยเชียร์กันเยอะๆครับก็ค่าบัตรสองสองร้อยห้าสิบบาทครับหน้างานครับผมก็มาดูกันเยอะๆครับผม
ครับ อืมก็วันนี้สนุกแน่นอน
สนุกครับต่อยสนุกครับ
อ่ะเดิน ครับดูเนื้อเดือชัดๆทั้งคู่ครับ นี่ครับต้องบอกว่าเกือบเกือบเท่านะปาดหัวตัวเท่านะอ่า โอเคน้องขอบคุณมาก